เล่นกันด้วยเรื่อง Plants vs Zombies ภาค 2อีกแล้ว คือ ขออภัยอย่างหนึ่งคือด่านที่ 6 ผมเล่นไปแล้วแต่ว่าโดนขัดก็เลยไม่ด่านที่ 7 เลย ด่านที่ 7 ผมมาเขาให้เงินเรามา 3,000 เลย <coughs> โอ้ย เก็บปะ ซอมบี้จะมาทางไหนเดี๋ยวบูมแมลงไว้ก่อนเลย เหมือนด่านนี้เขาจะไม่ให้ Pea Shooter เรามา ก็ไม่เป็นไร ไม่มีตัวหลักก็ไม่เป็นไร น่าจะพอรอดอยู่ ตัวกับดักระเบิดมา Pea Shooter เพิ่มอีก ผักกาดมา บูมแมลงมา Pea Shooter บูมแมลงกับผักกาด Pea Shooter ไง Pea Shooter ไม่เห็นมีเลย เอามันมาให้คนคิดก่อน ทำลายพวกหินศิลาด้วยกัน แล้วก็เอาเจ้านี่มา บูมแมลง ผักกาด โอเคจัดการซอมบี้ไป บูมแมลงเพิ่มอีกผักกาดอีก กับดักระเบิดเลย มันโดนเรียบร้อยเจ๊อันได้ ulti มา ผักกาดใช้พลัง ulti ไป ตอนนี้มันยังไม่ตายเหรอ โอเคตายเรียบร้อย เอาวอลนัท กี่ตัว ผักกาด บูมแมลง ซอมบี้หัวขาดอีกตัว โอเคบ้านนี้น่าจะไหว เขาไม่ให้ sunflower เรามาด้วย ตัวน้ำแข็งก็ไม่ให้ โอเคใช้สี่ตัวนี้เลย ใช้ ulti อีก นี่ ได้อีกอันหนึ่ง เก็บไว้สำหรับวิกใหญ่ เก็บมาบูมแมลง แต่คุณอาจจะบอกว่าวิกใหญ่มันไม่เห็นมีเลย มันมีเนี่ย โอเค เอาผักกาดมาตรงนี้อีก ใช้ ulti ของวิกใหญ่ไป โอเคดูยังไงต่อดี บูมแมลงตรงนี้กับผักกาดตรงนี้อีก แล้วก็นี่ผักกาด ผักกาดปล่อย ulti ไว้ บางครั้งมันจะพูดงงๆอ่ะขออภัย บูมแมลงเพิ่มอีกสี่ตัวไป อ๋อเนี่ย โจมตีไป วอลนัทออกมา ป้องกันไว้เฉย โอเค น่าจะผ่าน มันยังไม่ตายเหรอ โอเค ตายเรียบร้อย เก็บของจากเงินก่อน โอเค ผ่านเรียบร้อย ด่านนี้เน็ตติดอยู่ใช่ไหม เปิดเน็ตอยู่ เราช่างมันเถอะ โฆษณาคงจะไม่มา โอเค ทำ quest เสร็จเรียบร้อย มาตรงนี้ รับ quest เปิดทองมา ค่าพลังงาน ตรงนี้ก็มี quest ทำแต่ยังไม่ทำเลย เดี๋ยว ปึ๊บ เก็บมา โอเค ได้ไหม เออ อะไรอะ เก็บไป มีเพชรให้เก็บแล้ว ดี โอเค ไปอัปเกรดตัวละครก่อน 1,000 บาท อัพไป เลเวล 2 น้ำแข็งด้วย อัพไปอีก เลเวล 2 กัน โอเค เลเวล 2 รู้ตัวแล้ว มาตรงนี้ เป็นต่อ ด่าน 8 เดี๋ยวผมเล่นถึงจะด่าน 9 ให้พืชตัวใหม่ มา พืช ก็เอาตัวพีชูเตอร์ก่อนเลย เขาบังคับให้ใช้ตัวน้ำแข็งว่าด่านนี้ ซันฟลาเวอร์ ที่จริงด่านนี้มันไม่จำเป็น ที่จริงผมว่าภาค 2 มันไม่จำเป็นต้องใช้ซันฟลาเวอร์ เดี๋ยวเอาเถอะ อูแมลง อีกช่องหนึ่งก็เอาวอลนัทเลย โอเค พร้อม วางซันฟลาเวอร์ไว้ก่อน เก็บเงิน วางเพิ่ม ไอ้ซอมบี้เปิดมาก็มาเหรอ อุ้ย โรยแช่แข็งก่อน อุ้ย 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 จะตาย ที่จริงคือมันจะมีระเบิดให้ แต่ควรจะกำจัดมันก่อน เฮ้ย ซอมบี้ก็เดินไวอยู่ด้วยเลย ผมคิดไปเองเดินไวผิดปกติ เฮ้ย พีชูเตอร์มา ตายแล้ว ซอมบี้ยังมาเพิ่มอีกนะ โห ตัวนี้เดียวก็เอาพายุตายไปเลย แช่แข็งแป๊บ เก็บไปหาตะวัน หาตะวันก่อน บูมแมลงออกมา โอ้โห ซอมบี้มันมาทุกทิศทุกทางเลย เก็บอีก เหลือ 15 นี่นะ ขออีกอันหนึ่ง ขออีกอันหนึ่ง อัลติมา เก็บนี่ พีชูเตอร์ออกมา เริ่มแข็ง แช่แข็งไว้ ยิงหินศิลาก่อน เก็บเงิน ทำให้ power เพิ่ม ตัวนี้มาแล้ว จะคูดาทันไหม เปิดกันมา ผักกาดออกมา วอลนัท วอลนัท น้ำแข็งไม่ต้องมีละ โอเค เอ้ยตรงนี้ต้องใช้ จูเตอร์ออกมา อุ้ยเทพดูดพระเทพดูดดวงอาทิตย์มาอีกแล้ว ต้องรีบกำจัด ต้องรีบกำจัดเฮ้ยมันมาดูดดวงอาทิตย์เราหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ เก็บเป็นตีเพิ่มอีก จูเตอร์ออกมา โอเคเราคูดาวตัวน้ำแข็งกันเลย จึ๊บแช่แข็ง เก็บอันติอันสุดท้าย สร้างโปรเจคเตอร์เพิ่ม เพื่อรีบฆ่าตัวน้ำแข็งไว้ ไฟเวอร์มาอีก มันก็อยากจะสร้างเพิ่มเหมือนตัวนี้ สีเตอร์ยิงมัน น้ำแข็ง เอาแช่แข็งเป็นตัวอีก โอ้โหโยนหินมารัวๆไม่เป็นไรกำจัดสองตัวนี้ก็จบแล้ว บูมแมลงไม่ต้องมี ใช่อะบูมแมลงไป โอ้ ไม่ช่วยอะไรเลยเนาะ ไม่ทำอะไรอยู่ ไปดี ไม่ต้องมีนะ เรียบร้อยผ่านด่าน ถุงเงิน เปิดออกมาได้เงินมาเพิ่ม โอเคได้เงินนี้มาอีก เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพิ่ม โอเคดี อันนี้คุยอะไร ผ่าน ด่านหนึ่งก็ปิดคลิปเลย ต่อ ด่าน9จะมีอะไรไหม
Blue Dragon, Green Dragon,
โฆษณามา
Red Dragon, White
ไม่ เป็นไร
Red Dragon. Oh my god. This is the strongest dragon I've seen in my life.
รอไปเรื่อย
Item slices, fires, freezing, lightning,
เมื่อไหร่ ตัว X มาแล้ว
too pretty. I haven't in a long time. Now there are a group of mortals. Let's use us destroy them.
เมื่อไหร่ จะมา ผมรอไม่ไหวแล้วตัว X คือไง
That's create.
โอ้ยจะให้โฆษณามันเป็นนักปกคลิปเหมือนคลิปอื่นๆนะ โอเคด่านสุดท้ายแล้ว เติมได้ กดออกไป
มือใส่
โอเครู้ต่อด่านนี้ ตัวไฟมา มา ทีมรางวัลเดิมเลย นี่อะไร อ๋อ ดูโฆษณาเพื่อเอาพืชมา ไม่เอา เอามาแล้วพอ Sunflower มาตัวแรกก่อน เดี๋ยวแถวบนสุดผมเอาไปทำ sunflower เดี๋ยว คนถ้าทำไม่ได้ต้องรีบเก็บเงินแล้ว อึ๊บ มาแล้ว shooter สตาร์ทแป๊บนึง ยิงไป
อ่ามันขัดมาก
เก็บไว้ ทำ sunflower เพิ่ม ยิงให้มันพังไป ยิงให้มันพังไป เอาขึ้นตัวนึง เอายิงไป shooter ยิงมัน มันมาเพิ่ม shooter สองตัววอลนัทไม่เกี่ยว เอา shooter เพิ่มอีกหนึ่งตัว เพื่อความไว โหยิงพร้อมกันด้วย จึ๊บจึ๊บ เก็บมาทำ sunflower ไม่ต้องทำแล้ว อุ้ยคิดถูกว่าที่เก็บเงินไว้ก่อน ตายไปแล้วบูมแมลงออกมา สตาร์ฟซอมบี้ไปแป๊บนึง โอเค shooter เอาไว้ตรงนี้เพิ่มอีก เหมือนน่าจะไม่มีซอมบี้มาโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บเลย ผักกาดลงมา ได้โยนข้ามหินได้ จีแล้ว ผักกาดเพิ่มอีก ตัวนี้มาสตาร์ทมันก่อนเลย
ลูกหนูเล็กไหม
โอเคดูจอ เก็บมา shooter มา อุ้ยจะมาแล้วดิเอาอะไรให้มันกินมัน โอเคลุยต่อ ตอนนี้ก็อย่างง่ายๆนะ เก็บมาแช่แข็ง ผักกาดมาเอีก เก็บอันนี้ pea shooter อยู่ไหน ไม่ต้อง เก็บเงินมาเอา pea shooter ไป แชนติเลย ทำลายหิน โอเคมันมาอีกแล้ว มากันหลายตัวเลย เราทำยังไงตอนแรกว่าจะรอด ผักกาดไงฮันติผักกาด เริ่มอีก ไปอันติเลยบูมแมลง ผมจัดมัน เก็บเงินเพิ่มอีก สตาร์ไม่ต้องสตาร์ไปวางเถอะ วางไปเถอะ พืชตัวนี้ความสามารถน่าจะกำจัดพวกเศษหินพวกก้อนหินมวลได้ ก็น่าจะดี แต่มันน่าจะมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อการใช้หนึ่งครั้ง โอเค quest รับตรงไหนเนี่ยรับ quest 6เพชร โอ้ยตรงนี้ เออตรงนี้สิ กดไป เป็นด่านที่เป็นยังไง อ่านด่านโบนัสพิเศษกัน โอ้พื้นขู่ซอมบี้อย่างโหด แต่พื้นเนี่ยเขาน่าจะให้โหดๆหน่อย ความสามารถมันคืออะไรไม่เคยเล่น น่าจะเกี่ยวกับการพัดอะน่าจะเกี่ยวกับการพัดหรือเปล่า ตุ่ม ตุ่ม เออเอาโบนัสใหญ่ก่อนน่าจะแทงกันง่ายกว่า ดูกันจัดโอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงกันไป ยิงไป วันนี้มันจะมาเยอะกว่านี้ ลุย ลุย ลุยลุยไปเลยปล่อยลมไป ตอนใหญ่ ให้ตรงนี้ออกมา ตรงนั้นได้อีก โอ้ยไหว ยังไม่ถึงวิแกมันจะตายเลย พัดไป พัดมันพัดมัน โอ้ยขอบิกิเตอร์ทั้งตัวไม่ได้ วิ่งมาก่อน เออเออ เออจะง่ายอย่างนี้ น่าจะง่ายน่าจะน่าจะน่าจะ ป้องกันทุกจุดนะโจมตีเลย ลมลุย จัดการมัน เออเออน่าจะไหว แต่ตัวลมก็เก่งนะ ยิงมันไป เอามาอีก แล้วนี่อีก คนไป มาอีก เดี๋ยววันนี้จะลงคลิปใหม่ครับเลย น่าจะ โอเค ไปอีก ตัวตลก มาเต็มเลยอาจจะไม่ใช่วิ่งใหญ่อะ เสือตีนะ อันตีเลย โอ้ย พัดมันไป เอามาเพิ่มอีก เอามาเพิ่มอีก เออเพิ่มอีกไม่ใช่ กับเอามันไป อ๋อ ไม่มี หลุมศพนะ อาจเป็นอย่างนี้เขาจะหลุมศพกันเพราะมันเหมือนแบบ โอเคตรงไหนมีรูวางไหม ไม่มีฮะ โอเคกำจัดทิ้ง ได้เงินมา สุดยอดเลยนี้ขอจะคลิปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวแต่ก่อนจบคลิป ขอบอกหนึ่งก่อน ถึงเกมนี้จะเป็นเกมที่พืช ส่วนใหญ่ที่เล่นผ่านด่านไม่ได้เลยแบบต้องเสียเงินใช่ไหมแต่มันก็จะเป็นตัวใช้เพชรอยู่ เพราะงั้นผมจะเก็บเพชรถึง100เพื่อซื้อพืชพวกนั้น